นี่นะครับท่านผู้ชมที่ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงในวันนี้ก็คืออันดับแรกเลยก็คือรับฝากรถคันละยี่สิบบาทร้านค้าตรงด้านหน้านี่คือเอาออกหมดแล้วเพราะว่าจะมีการปรับภูมิทัศน์ครับ
คนหลายอย่างค่ะ มีผ้ามีอะไรหลายสวยๆค่ะ
ครับ หลวงปู่อยู่ปะครับมื้อนี้
วันนี้ยังไม่กลับค่ะ
อ๋อไปกรุงเทพยังไม่กลับ
ง่ายอยู่ค่ะง่ายอยู่แต่ว่า
ลมแห้ง
ง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดมือไหนหมู่ก็ง่ายหนีค่ะเพิ่นบอกให้ง่ายก็ต้องง่ายค่ะ
อ๋อครับเอ้า เจอใครเนี่ย <laughs> ลุงจิมนี่เป็นที่ตัดผมนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นจิตอาสานะครับที่มาบริการตัดผมฟรี
มันมันมีเสียงเพลงอยู่ข้างใน วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์นะครับ เป็น
วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ครับ นำนักศึกษามาให้บริการเป็นโรงทานครับ
แล้วมีรับตลอดไหมครับเนี่ย
ครับ รับตลอดครับ
อ๋อไป
จบรุ่นต่อรุ่น จบรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆเลยครับ
โอ้ครับสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือนักศึกษาในหลักสูตรปรับสวนหย่อมนะครับสวยๆนี่โอ้โหต้นไม้สวยๆเต็มเลยนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมจะจัดให้เสร็จก่อนปีใหม่นี้ใช่ไหมครับ
ต้นไม้
ค่ะมีมีงานวันที่สิบเอ็ดนะคะ
อันนี้งานวันไหนนะ
วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดธันวานี่เหรอครับอันนี้ก็รับพร
สัพรังเอวะเมวะอิโต
จากพระคุณเจ้าครับ
ทินังเปตัง
อันนี้คือตารางกิจนิมนต์ของหลวงปู่นะครับมาแล้วก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้ที่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทบ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมมาถึงแล้วที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาตอนนี้ท่านผู้ชมพอผมมาถึงผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทอันดับแรกเลยหลังจากที่ผมจอดรถนะครับตามไหลทางนะครับก็คือฝั่งนี้เราสามารถจอดได้ทางฝั่งซ้ายมือเรานะครับส่วนตรงกลางนะครับนี่ก็คือเขาห้ามจอดนานแล้วนะครับตรงเกาะกลางนะครับตามไหลทางฝั่งซ้ายมือเราสามารถจอดได้ผมก็เลยจอดฝั่งนี้นะครับก่อนที่จะถึงธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับอยู่ตรงด้านหน้ารูปเหมือนองค์นั่งองค์ใหญ่ของหลวงปู่ครับนี่นะครับท่านผู้ชมที่ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงในวันนี้ก็คืออันดับแรกเลยก็คือรับฝากรถคันละยี่สิบบาทนะครับ เมื่อก่อนจะติดว่ารับฝากรถคันละสี่สิบบาทนะครับ แต่ตอนนี้ลดราคาแล้วนะครับท่านผู้ชมเหลือคันละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับนี่คือป้ายรับฝากรถนะครับอยู่ตรงด้านหน้า รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับฝั่งทางโน้นก็รถเหมือนกันท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ฝากรถ ก็คันละยี่สิบบาทนะครับฝั่งทางโน้นก็ติดไว้เหมือนกัน นี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะครับว่า วันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับข้างนอกก็จะเป็นเงียบๆนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมทราบก็คือวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าก็คือถึงวันนี้นะครับคือหลวงปู่ลงไปที่ วัดบวรที่กรุงเทพนะครับ ร้านกาแฟก็ขายแต่เช้าเลย เดี๋ยวเราไปดู ด้านในนะครับ ช่วงนี้คือหลวงปู่ยัง อยู่ที่กรุงเทพอยู่นะครับ ก็เลยเป็นเงียบๆ นี่ท่านผู้ชม รูปเหมือนหลวงปู่นะครับ อยู่ถนนสี่เลนนะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสอง เส้นกาฬสินธุ์ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับข้างหน้าเราคือมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะไปจังหวัดมุกดาหารครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ ประตูสู่ อินโด เดี๋ยวเรา ดูด้านหน้านะครับหลังจากที่ ร้านค้าตรงด้านหน้านี่คือ เอาออกหมดแล้วเพราะว่าจะมีการปรับ ภูมิทัศน์ครับปรับพื้นที่ นะครับตรงด้านหน้าเนี่ยให้ สวยงามนะครับ จะทำเป็นสวนหย่อมว่าอย่างนั้นครับ ก็ออกหมดแล้วนะ ด้านหน้าครับ นะครับร้านค้าก็ไม่มีแล้วครับ นี่ข้าวกล่อง เดี๋ยวเราดู เราจะจะเข้าทางโน้นนะครับทางเข้า ธรรมอุทยานตรงพญานาคนะครับตรงนี้ก็ตอนนี้ก็จอดรถได้อยู่เพราะอยู่นอกเขต นะครับนอกเขต เส้น สีขาว นะครับ ก็จอดรถได้นะครับแต่อีกหน่อยเขาก็จะถมดิน นะบริเวณนี้นะครับเห็นว่าจะถมดิน ลานจอดรถฟรีก็จะอยู่ด้านหลังธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นศูนย์อาหารและของฝากครับ ก็สามารถจอดรถฟรีได้นะครับ ด้านหน้านะครับ เต็มแล้วก็คือเต็มครับ สามารถจอดรถได้
ค่ะได้นะคะมีวัตถุมงคลหลายอย่างค่ะ
วัตถุมงคล
มีพระมีอะไรหลายสวยๆค่ะ
ครับ หลวงปู่อยู่ปะครับมื้อนี้
วันนี้ยังไม่กลับค่ะ
อ๋อไปกรุงเทพยังไม่กลับ
ไปกรุงเทพยังไม่เย็นๆค่ะกลับ
กลับตอนเย็น
ค่ะเย็นๆกลับค่ะ
อ๋อครับ เป็นยังไงครับ
เพิ่งเพิ่งได้ออกมามือนี่ค่ะเพิ่งมาขาย
อ๋อ อ๋อเพิ่งออกมาขาย เพิ่นคือว่าให้ย้ายออกจากนี่โอ้ไปแล้ว
ย้ายอยู่ค่ะย้ายอยู่แต่ว่าเพิ่น
ลมแห้ง
ย้ายอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดมือไหนหมู่ก็ย้ายหนีค่ะเพิ่นบอกให้ย้ายก็ต้องย้ายค่ะ
อ๋อครับ ครับผม
เขาก็บ่ได้ดูกันปานนั้นแต่ว่าแบบช่วงระยะนี้เพิ่นบ่ทันได้มีหยัง
ครับบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
จ้าก็เลยมาขายซะก่อน
อย่าบ่ทันได้ถมอยู่ ครับ นี่ครับอันหนึง
โอ้ยปิวไปตัวค่ะปิวไปไว้ไว้
ครับพุ่นข้างใต้พุ่นก็มีด้วยครับ
เป็นมวยไปได้ของเฮา
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะครับ เอ้า เจอใครเนี่ย <laughs> ลุงจิม
มันมันมีเสียงเพลงอยู่ข้างในน่ะ
บอกเขามีหยัง
ตัดผมฟรีไปไปตัดผมฟรี
เออเออจะไปตัดผมเหรอ
บอไม่กล้าตัด
มานานหรือยัง
โอ้ยวันหนึ่งแล้ว
โอ้ มาอยู่นี่เป็นวันแล้ว
ไป ไปดูเราบอกฝั่งนู้นน่ะ
ยัง ลุงไปอยู่ฝั่งนั่นบ่
ฝากช่องด้วยนะครับ
ลุงไปอยู่ฝั่งนั่นบ่
<laughs> ไป
มาเซาอยู่บ่
บอยังบ่ได้เศร้า
อ๋อ
มีบอกวังเศร้าน่ะ
จะถามเอาแถวนี้แหละครับ
เดี๋ยววันนี้ก็จะกลับแล้ว
นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาด้านในธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วนะครับ ก็มาเห็นตรงนี้เป็นที่ตัดผมนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นจิตอาสานะครับ ที่มาบริการตัดผมฟรีอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ มีผู้มาใช้บริการเยอะเลย นั่งเต็มทุกโต๊ะเลยนะครับ นี่ห้าท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ รบกวนถามหน่อยนะครับอ่าอันนี้เป็นร้านตัดผมมาจากไหนครับนี่
ครับ เป็น วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์นะครับ เป็น
วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์ครับ อ่าเป็นของกรมอาชีวะนะครับ
ครับผม
ผู้อำนวยการอุดมนะครับอรุณเลิศอุดมนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม
โชคตัวนี้นะครับ
อ่าอันนี้คือผู้อำนวยการครับ
เป็นผู้อำนวยการ นะครับ ของวิไล
ครับ
ได้นำนักศึกษามาให้บริการเป็นโรงทานครับ
โอ้ครับผม อันนี้ก็คือเป็นหลักสูตรเหรอครับ เป็นหลักสูตร
เป็นหลักสูตรระยะสั้นครับ
อ๋อครับ เป็นหลักสูตรระยะสั้น
ร้อยห้าสิบชั่วโมง
ร้อยห้าสิบชั่วโมง
ครับผม
ครับ นักศึกษาที่มานี่ก็คืออยู่ในหลักสูตรนี้
เป็นประชาชนทั่วไปครับ
เป็นเป็นประชาชนทั่วไปแล้วไปสมัครเรียนในหลักสูตรนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อครับ
ใช้เวลาเรียนหนึ่งเดือน
อ๋อ
ต่อหนึ่งคอร์ส
ครับผม
นะครับ
แล้วมีรับตลอดไหมครับเนี่ย
อ่ารับตลอดครับ
โอ้ไป
จบรุ่นต่อรุ่น จบรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆเลยครับ
โอ้ครับผมแล้วสมัครนี่เวลาเราสมัครจะไปสมัครได้ที่ไหนถ้าเกิดใครสนใจอยากจะไปเรียน
อ่าที่วิไลเลยนะครับ หรือออนไลน์ก็ได้
อ๋อออนไลน์ก็ได้ที่วิทยาลัยก็ได้
ครับ ที่วิไลการอาชีพกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตัวเมืองเลยครับ
อ๋อนี่นะครับนี่
ครับผม
นี่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
เบอร์โทรก็ตามนี้ใช่ไหมครับ
เบอร์โทรตามนี้ครับ
นี่นะครับเบอร์โทรครับ ครับ แล้วก็ทางออนไลน์นี่ก็คือมีเพจมี
มีครับผมของวิไลเรียบร้อยเลยครับ
ครับ ของวิทยาลัยเรียบร้อย
ฮะ
ค้นหาคำว่าวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม
แล้วก็สามารถสมัครเรียนได้นะครับอันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคร
ครับ ครับผมครัับสวัสดีครับ
บ นี่คือเป็นเรียกว่าโรงทานตัดผมนะครับตัดผมฟรี ของวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์นะครับมาให้บริการอยู่ที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทในวันนี้นะครับนี่ ตัดสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือนักศึกษาในหลักสูตร เรียนหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ตัดได้ทุกทรงใช่ไหมครับเนี่ย
ทุกตรงครับ
<laughs> บอกได้เลยใช่ไหมครับว่าเอาทรงไหนเป็นทรงไหน
ครับ ครับ
ท่านเป็นอาจารย์สอนเหรอครับ
เป็นอาจารย์นะครับ
อ๋อครับเป็นอาจารย์สอนในหลักสูตรนี้ใช่ไหมครับ
ครับหลักสูตรนี้นะครับ โดยตรงเลยครับ
อ๋อครับผมท่านชื่ออะไรครับ
อ่า คุณครูศิวพรวรวิทย์นะครับ
อ๋อครับผม คุณครูศิวพรวรวิทย์นะครับครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ เต็มนะครับ รบกวนถามหน่อยครับถ้าเรามาเรียนนี่อุปกรณ์นี่คือเอาที่มหาลัย
อุปกรณ์ต้องเป็นของส่วนตัวนะครับ
อ๋อของส่วนตัวแล้วค่ามีค่าเรียนไหมครับ
ครับ ค่าเรียนร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ต่อหนึ่งคอร์สครับ
ร้อยเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งคอร์สโอ้ครับ
ครับ
แต่ว่าอุปกรณ์นี่คือ
ต้องเป็นของตัวเองนะครับ
ต้องเป็นของตัวเองนำมานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือหลักสูตร ตัดผมชาย หลักสูตรระยะสั้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับที่ วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ โอ้ท่านผู้ชมส่วนทางนี้ กำลัง ทำสวนหย่อมเลยดูปลูกต้นไม้นะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ปลูกต้นไม้ปรับสวนหย่อมนะครับสวยๆนี่โอ้โหต้นไม้สวยๆเต็มเลยนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมโอ้ต้นอะไรเนี่ย
ค่ะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนต้นพริก
<laughs> เหมือนต้นพริกชื่ออะไรนะ
ตีสวาค่ะ
ตรีชวา
ตีใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตรีชวา มาจากไหนครับต้นไม้เหล่านี้
เรา สองสิบสี่สิบห้า
โอ้มาจากทางโน้นเส้นองครักษ์เอ่อครับทางปทุมธานี เส้นนั้นนะครับ เพราะว่าจะมีต้นไม้ขายเยอะเนาะ นี้ จะจัดให้เสร็จก่อนปีใหม่นี้ใช่ไหมครับ
ค่ะมีมีงานวันที่สิบเอ็ดนะคะ
อันนี้งานวันไหนนะ
วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดธันวานี่เหรอครับ
ค่ะ
โอ้ให้ทันงาน วันที่สิบเอ็ดธันวา โอ้เนี่ยสวยมากเลย อันนี้เราคนที่จัดนี่มาจากไหนครับนี่
กรุงเทพค่ะ
ไหนนะ
กรุงกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพเลยโอ้ครับ
ค่ะ
เป็นบริษัทรับงานเนาะ
ค่ะ
มา มาจากกรุงเทพเลยนะครับ ฟังเสียงเหมือนพูดกรุงเทพแล้วเหมือนคนปากใต้พูดเลย
ไม่เลย
โอ้ ครับอ๋อ ครับ มีหน้าล่ะกรุงเทพแบบแบบชัดมากแบบ อ่ะขอให้มีความสุขในการทำนะครับในการทำงาน ที่ธรรมอุทยานได้บุญด้วยกันครับสาธุครับ สวยงามมากท่านผู้ชม นะครับรอชมนะโอ้ด้านในครับ พระคุณเจ้าให้พรแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะ ครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาด้านใน ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาแล้วนะครับตรงที่กุฏิ ของหลวงปู่ครับ นี่ก็มีญาติธรรมมาทำบุญเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมมีพระคุณเจ้ารอต้อนรับศิษยานุศิษย์ที่มาทำบุญ กันวันนี้อยู่นะครับนี่เราก็ได้ รับน้ำมนต์ได้รับพรนะครับจากพระคุณเจ้าครับใครอยากกราบหลวงปู่ก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่นั่งอยู่ทางโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
ปาริปุเรนติ
นี่ครับ อันนี้ก็รับพร
สาครังเอวะเมวะอิโต
จากพระคุณเจ้าครับ
ทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปเม วัสตุสพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนานาโสยถามณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที กายโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภา ลังสาธุ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยบุญใดที่ท่านทำกุศลใดที่ท่านสร้างขอให้บุญนั้นกุศลนั้นจงเป็นมหาสะท้อนย้อนกลับไปหาโยมเด้อก็ได้รับร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าล้านเท่าขอให้มีความสุขกับบุญที่ท่านทำสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุสาธุ
สาธุครับ สาธุครับ ทางนี้ก็จะเป็นตารางกิจนิมนต์ของหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้คือตารางกิจนิมนต์ของหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู รูปเหมือนหลวงปู่ครับ ที่อยู่ทางนี้ หลวงปู่ไม่อยู่ก็สามารถมากราบตรงนี้ได้นะครับ มากราบไหว้ขอพร หลวงปู่นะครับ จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ นั่งครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เหมือนหลวงปู่มากนะครับท่านผู้ชม มาแล้วก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้ที่ตรงนี้นะครับ คือบรรยากาศ เช้านี้ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ